สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับนกณัฐนันท์ เชื่อว่าหลายท่านอาจจะเคยได้ยินในเรื่องของกฎแห่งกรรม แล้วก็เรื่องของพรหมลิขิตกันมาบ้าง ในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง กฎแห่งกรรมแตกต่างจากพรหมลิขิตอย่างไรกันนะคะ บางท่านโจมตีศาสนาพุทธว่า ศาสนาพุทธเป็นศาสนาของทาส คือสอนให้ชนชั้นล่างยอมรับในการถูกกดขี่ โดยใช้ทฤษฎีกรรมเก่า เหมือนกับศาสนาฮินดูที่เชื่อในเรื่องของพรหมลิขิต คือกรรมในอดีตชาติ ได้ผลในชาติปัจจุบันจนถึงอนาคตของเรา พระเจ้ากำหนดแผนที่ชีวิตของเราไว้แล้ว เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ แต่โดยแท้จริงแล้ว พระพุทธศาสนาของเราลึกซึ้งกว่านั้นมาก พระพุทธองค์ทรงสอนว่าเราสามารถทำกรรมใหม่ไปเปลี่ยนแปลงกรรมเก่าได้ โดยผลของกรรมใหม่นั้น มันจะเปลี่ยนแปลงแผนที่เดิมของกรรมเก่าหรือพรหมลิขิตได้ เพียงแต่ผลของการเปลี่ยนแปลงนั้น มันจะเร็วหรือช้าเท่านั้น ไม่ใช่เราไปทำอะไรไปคิดว่าการแก้กรรมหรือพรหมลิขิตอะไรไม่ได้เลย ต้องยอมรับกับพรหมลิขิตหรือวิบากกรรมเก่าสถานเดียว เพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆ กรรมเก่าหรือพรหมลิขิตก็คือ ไอ้ที่เรากำลังเป็นอยู่และเคยเป็นมาแล้ว ส่วนกรรมใหม่ก็คือ ไอ้ที่เรากำลังจะทำและกำลังทำอยู่ หรือทำไปแล้วในชาตินี้ แต่ยังไม่ส่งผลให้ตอนนี้ ขบวนการของกรรมเก่าที่ได้ให้ผลหรือกำลังให้ผลที่เรียกว่าพรหมลิขิตบวกกรรมใหม่ที่กำลังจะทำที่กำลังทำอยู่ และที่ทำไปแล้วในชาตินี้ แต่ยังไม่ส่งผลให้ตอนนี้ รวมทั้งหมดพระพุทธองค์เรียกว่ากฎแห่งกรรม พูดอีกแง่หนึ่ง พรหมลิขิต คือกฎแห่งกรรมในอดีตที่มีผลต่อปัจจุบันและอนาคต มันเป็นแผนที่ชีวิตที่วางไว้แล้ว แต่ปัจจุบันและอนาคตของเราก็หาได้เป็นไปตามพรหมลิขิต หรือแผนที่ชีวิตเช่นนั้นเสมอไปไม่ เพราะเราเป็นผู้ตัดสินใจในการทำกรรมใหม่ที่เปลี่ยนแปลงพรหมลิขิต หรือแผนที่ชีวิตของเราด้วย เราคงเคยได้ยินคำพูดที่ว่าการเด็ดดอกไม้เพียงดอกเดียวสะเทือนไปถึงดวงดาว มันเป็นเช่นนั้นจริงๆ เราตัดสินใจทำกรรมดีกรรมชั่วในตอนนี้ มันสะเทือนไปถึงปัจจุบันและอนาคตของเราด้วย ด้วยเหตุนี้หมอดูดังๆจำนวนมากมักทำนายเหตุการณ์ต่างๆผิดพลาด เพราะเขารู้แต่พรหมลิขิตหรือแผนที่ชีวิตชุดเดิม พรหมลิขิตหรือแผนที่ชีวิตชุดใหม่เขาไม่รู้ แม้แต่พระอริยเจ้า ท่านยังทำนายพรหมลิขิตหรือแผนที่ชีวิตชุดใหม่ไม่ได้เลย ท่านรู้เฉพาะพรหมลิขิตหรือแผนที่ชีวิตชุดเดิมเท่านั้น ทางผู้อ่านจะขอยกตัวอย่างพระอริยเจ้าที่ทำนายผิดพลาดสองท่าน มาเป็นตัวอย่างเพื่อให้ได้ฟังกันนะคะ 1. หลวงพ่อจรัญทิติธัมโม หลวงพ่อจรัญทำนายว่า อาตมาจะมรณภาพในวันที่ 14 ตุลาคม 2521 เวลาเที่ยงคืน 45 นาที ด้วยอุบัติเหตุรถคว่ำคอหักตาย เมื่อถึงเวลานั้น หลวงพ่อจรัญท่านก็เกิดอุบัติเหตุ รถคว่ำคอหักจริงๆด้วย แต่ท่านไม่ตาย ด้วยเหตุที่หลวงพ่อจรัญได้สำนึกบาปที่ฆ่าหักคอไก่จำนวนมาก และแผ่เมตตาให้กับไก่เหล่านั้น ไก่เหล่านั้นเลยให้อภัย ท่านจึงได้แค่คอหักแต่ไม่ตาย เรามาวิเคราะห์กันก็คือ หลวงพ่อจรัญมองเห็นกรรมเก่าที่จะให้ผล ก็คือตามพรหมลิขิตหรือกฎแห่งกรรมนั่นเอง หลวงพ่อจรัญมองไม่เห็นกรรมใหม่ที่จะให้ผล ท่านทำกรรมใหม่คือสำนึกบาปที่ฆ่าหักคอไก่จำนวนมาก และแผ่เมตตาให้ไก่เหล่านั้น โดยกรรมใหม่ส่งผลเปลี่ยนพรหมลิขิต เปลี่ยนกฎแห่งกรรมในอดีต จึงให้ผลไม่ได้เต็มกำลังเพราะโดนวิบากกรรมดีในชาตินี้ช่วยเอาไว้ มาถึงคนที่สองกันบ้างนะคะ ก็คือพระสารีบุตร ในครั้งพุทธกาลพระสารีบุตรและภิกษุท่านอื่นๆ ต่างไม่ได้ให้ เณรบวชใหม่คนหนึ่งให้มีอายุยืนเพราะวิบากกรรมของเขาจะต้องตายต้องถึงฆาตแน่ พระสารีบุตรได้เล็งเห็นว่าเณรผู้นี้ จะมีการมรณะในอีก7 วันข้างหน้า ท่านจึงอนุญาตให้เณรกลับไปเยี่ยมบ้าน เพื่อโปรดบิดามารดาและญาติโยมทางบ้านเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อเพลาผ่านไป7 วัน เณรก็ได้กลับมายังอารามเหมือนเดิม พระสารีบุตรเองก็แปลกใจว่าเหตุใดเณรคนนั้นจึงไม่ตาย ท่านจึงได้สอบถามไปยังเณรว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างทางไปและทางกลับ เณรได้แถลงไขว่าระหว่างทางที่ไปนั้นได้พบปลาจำนวนหนึ่งตกขลักในหนองน้ำที่ใกล้แห้ง จึงได้เอาจีวรช้อนขึ้นมาแล้วเอาไปปล่อยในแหล่งน้ำใกล้ๆ ด้วยฌานแห่งพระสารีบุตรท่านก็ได้ทราบว่าปลาเหล่านั้นคืออดีตเจ้ากรรมนายเวรของเณรผู้นั้นนั่นเองเมื่อเณรได้นำไปปล่อยในแหล่งน้ำก็เท่ากับว่าได้ทำบุญต่ออายุให้กับตนเองและเจ้ากรรมนายเวรจึงได้อโหสิกรรมให้กับเณร เมื่อเรามาวิเคราะห์กันก็คือพระสารีบุตรมองเห็นกรรมเก่าหรือพรหมลิขิตหรือแผนที่ชีวิตที่จะให้ผลให้เณรคนหนึ่งตาย แต่พระสารีบุตรมองไม่เห็นกรรมใหม่ที่จะให้ผลให้เณรคนนั้นไม่ตายซึ่งเป็นตอนที่เณรคนนั้นเดินทางกลับบ้านเณรไปปล่อยปลาซึ่งถือว่าเป็นการทำกรรมใหม่และให้กรรมเก่าของเณรไม่ส่งผล สรุปก็คือกฎแห่งกรรมก็คือพรหมลิขิตนั่นเองแต่กฎแห่งกรรมบอกวิธีการแก้พรหมลิขิตหรือแก้พื้นแผนที่กฎแห่งกรรมในอดีตที่ส่งผลถึงด้วย โดยมีผลกับปัจจุบันและอนาคตชาติ ซึ่งถ้าเราทำตามพรหมลิขิตโดยไม่แก้อะไรให้ดีขึ้นก็เท่ากับว่าเราไม่เข้าใจกฎแห่งกรรมอย่างแท้จริงนั่นเอง